กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับเราอยู่กันที่อุดรธานีนะครับอยู่ใกล้ๆกับ แถวทางออกไปสี่แยกวิไลพละครับหรือว่าทางออกไปรอบเมืองนะฮะเราก็จะมาถ่ายอะไรแซ่บๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับวันนี้มากับนี่ครับ นี่บ่าวเบสกับนิซี่อุบุญนะครับ
ค่ะ
เป็นไงเด้อ
อะไรหิวแล้ว
อยู่แล้วเหรอ
ใช่
วันนี้เรามากินอะไรกัน
ลาบเป็ด
ทำไมต้องมากินร้านนี้
อยากมาชิมสูตรอำเภอเพ็ญไงเพราะว่าอำเภอเพ็ญเจ้าเก่า
ดี เขาเปิดอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้ว
เห็นนานแล้วนะอยู่แถวนี้ก็10 กว่าปีแล้วนะ
10 กว่าปี
เออแต่ต้องไปถามเขาเองว่าเขาเปิดมานานหรือยัง
โอ้ เป็นไงเบคเคยมากินไหม
มากินแล้วรอบนึงอร่อยอร่อยอยู่
ได้ ตอนน้าพามาใช่ไหม
เออ
เป็ดฟิวเขาดีมากเนาะ
ใช่
เลือดแบบพอดีไม่เยอะจนเกินไปแล้วก็ของทอดเป็นไง
ของทอดอร่อยกรอบอร่อย
กรอบ
อืมกรอบอร่อยเลย
อะไรเลย ร้านนี้บอกกันเลยรับประกันเลยใช่ไหมว่าแบบไม่ผิดหวังเลย
เออ รับประกันอร่อย เออ
ก่อนที่จะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับไปครับเดี๋ยวไปดูกันครับลาบเป็ดอำเภอเพ็ญเจ้าเก่านะครับไปครับ มาแล้วครับโอ้ยดูดิ ลาบเลือดของเราครับสุดยอดเลยอ่ะมากเลยลาบเลือดดูดิ โอ้ยชอบที่สุดคือร้านนี้คือหนังนะครับหนังก็จะออกหอมๆกรอบๆเลยนะเป็นไงเบค คิดว่าต้องอีกจานไหม
พอเหรอ
<laughs> อุ้ยอะไรมาอุ้ยอันนี้ต้มอะไรครับพี่ ต้มเป็ดนะครับโอ้ยดู โอ้ยควันฉุยเลย โอ้ยดูมันจะแซ่บครับมีตับด้วยดูดิ ตับหอมๆเลยอ่ะ โอ้ย สุดยอดครับควันฉุยเลยของทอดมาแล้วนะครับนี่ดูดิครับโอ้ สุดยอดเลยครับแล้วก็ดีมีต้มมีลาบเลือดเป็ดนะหรือว่าอ่ำเป็ดแซ่บๆนะครับยังไม่พอครับคือต้มเป็ดซดกันนัวๆเลยล่ะ มาเดี๋ยวลองชิมกันเลยมาเบกมาเป็นยังไงเนาะเขาให้น้ำจิ้มมาด้วยเนาะ ป้าไหนน้ำจิ้มเขาดูแบบ เป็ดแน่นอนเลย กินดานแล้ววันนี้ก็เลยอยากนำเสนอให้ FC ได้ดูกันเนาะว่าอร่อยแค่ไหนเนาะถ้าใครจะตามมากินก็แนะนำเลยเนาะว่าร้านนี้เราเช็คแล้วว่าอร่อยแล้วอย่างหนึ่งคือแม่ค้าบอกว่าร้านนี้เปิดมา13 ปีแล้ว
13 ปีโอ้
โอ้ นานอยู่นะ
นะนานอยู่
อาจจะหลบมุมนิดนึงเพราะว่ามันติดกับต้นไม้ถูกไหมแล้วก็จำพิกัดง่ายๆว่าอยู่ตรงตรวจสภาพรถใกล้ๆเลยนะ นี่ทางเข้าไอ้ในเมืองอ่ะฝั่งสี่แยกวิไลพละใช่ไหม มาอยากพูดแล้วพิเศษร้านนี้คือหนังเขาจะหนามากเดี๋ยวให้ดู
หนังหนา
นี่
ดูดิ
ดูหนังเขาดิ
ไอ้หนังเป็ดเหรอ
หนังเป็ดจริงๆเลย
มันเป็ดขึ้นไงเนี่ย
ใช่ไง
เอาหนังเป็ดเลยได้ไหม
ดูหนังดูหนัง
ล่อหนังเป็ดเลย
ดูหนังเขาหนามากดูดิ
แซ่บ อืมหนังเป็ดมันมีแบบแตกพวกพวกพวก หนังเป็ดอืม
เข้ากับบรรยากาศ
ช่วงนี้อากาศแบบ เราหนาวหน่อยฝนตกเนาะ
อืม
ลาบหนังเป็ดล้วนว่ะ
ฉันเล็งอยู่เลย ฉันเล็งอยู่ตรงนี้
เป็นได้
อร่อย มันมีความนัวไม่เผ็ดมากเพราะเราสั่งแบบไม่เผ็ดมากแม่ค้าก็เลยแบบ จัดให้แบบนี้อร่อยนะต่อไปเป็นต้มนะครับดูดิ
ต้มเป็ดนะ
ต้มเป็ดเดี๋ยวนะลองก่อนคำเลย ขออนุญาตนะครับ ควักตับเลย สุดยอดเนี่ย โอ้
แซ่บปะ
แซ่บ โอ้คำใหญ่ครับ
แซ่บแซ่บ
ดูดิ แซ่บเลย
อืมต้มอร่อย อืม
เปรี้ยวหน่อยๆใช่ไหม
อืมเหมาะกับหน้าหนาว
หน้าหนาวเลย ทอดนะฮะดูดิมีตูดเป็ดด้วยตอนนี้เขามีไส้เป็ดด้วยนะไส้เป็ดทอดเนาะแต่ผมมีตูดทอดก่อนวันนี้ ทอดดีมาก เค็มๆนิดนึงกรอบๆ ตูดเป็ดโคตรอร่อย นี่มีไส้ไหมครับไส้ทอด อ๋อไส้ทอดด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไส้เป็นไงเด็ดเหมือนกัน
นี่หนังเป็ด
นี่ ดากเป็ดนะ
โรดังเลย้
โอ มาลองจิ้มดู
ชอบน้ำจิ้มแบบ นี้มากเลยอะ
น้ำจิ้มเขาเด็ดเหมือนกันนะ
แซ่บ
ลองจิ้มเลย
อืม กินเพียวๆมันจะเค็มๆหน่อยถ้าพอเรากินกับน้ำจิ้มแล้วมันจะแบบมันจะเพิ่มความนัว
อ่า
อืม
เอาจิ้มด้วยแหละอร่อยเลยใช่ไหม
อืมใช่
เป็ดเนี่ยจำคนเดียวเลยอุ้ยแซ่บวันนี้แหละครับ ยอด ยิ่งอร่อยซดน้ำนะ แบบชุ่มฉ่ำมากอร่อยจริงโอ้ดูคอเป็ดดิ ชูให้คนได้ดูไหม หมูคอเป็ดปาด
คอเป็ด
หนังนี่แบบ สะใจเลยร้านนี้
อืม ทำ
ต้องหนังเลยร้านเนี้ยโอ้ดู นี่น้ำซุปตามนะครับ
สดแบบอ้วน เฮ้ยโคตรได้
คักเนาะ
คักเลยอ่ะใช่มาแล้ว
โอ้โหไส้ครับ โอ้ร้อนร้อนร้อน เขาทอดแบบกรอบๆเลยนะครับ
เพิ่งทอดเสร็จเมื่อกี้
ใส่กระเทียมมาด้วยดูดิ ขออนุญาตหักนิดนึงนะครับลองดู แซ่บ แซ่บคัก โอ้โหสดเลือดเลยนะ
อืม
เลือดอย่างอร่อยเหรอ
นัว
นัวเลย ครับผม
ใช่โอ้
เดี๋ยวลองแบบเบรกดูว่าเป็นยังไงครับ
มันฉ่ำเลยอ่ะมันแบบปุ๊บไปเลย นัว
นัวนัวนัวอร่อยมาก เพิ่มซุปก่อน
ไปตามล่าหาร้านลาบเป็ดก่อน
ต้องทำบีบีพิเศษถึงจะอร่อยถูกไหมตามล่า ร้านลาบเป็ดในตำนานดูดิโอ้ตัวนี้เลยมา โอ้
ยังไม่ก็ตัดเออ อืม ต้มกันตรงนี้
นี่แทะเนื้อแทะเนื้อหน่อยเขาเรียก
อืม
เป็นไง
อร่อย
หัวเป็ดครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรก
กรอบเลยเนี่ย
กรอบ
นี่ครับ ใส่
กรอบ อร่อย
หอมกลิ่นกระเทียมด้วยเหรอ
นัว
เออ ชอบเลยนะ ลาบเป็ดร้านนี้
คือรู้สึกว่าเครื่องในให้เยอะมากเลยนะ
ใช่ ใครเป็นแฟนตับเนี่ยห้ามพลาดเลยฮะตับเยอะมาก ครับ ไม่ต้องห่วงแล้วครับหนังหายไปหมดแล้วนะครับแห้งเลย
พี่มาพี่มา
เออเดี๋ยว
นี่
มา
คำใหญ่ๆแซ่บ
วันนี้เต็มเลย
เตรียมช้อนนะครับ อืม อืม อุ้ย
หอมปะ
อืม
กินคู่กัน
มาครบเลย
มาครบเลย
อืมใส่บะกรูดใส่พริกไม่หอม
ใช่
อืม อุ้ย
นี่ครับปีกเป็ดนะครับ นี่ครับมาดูครับว่าเป็นไงฮะ โอ้ หอมกรอบ ซอสเปรี้ยวๆโอ้อร่อย
คำโต
นี่ครับ อร่อยแบบ perfect อ่ะ ห้ามพลาดเลยร้านนี้ สุดจริง เนี่ย เขาบอกเขาจะกินแบบนี้ครับ กรอบ สุดยอด สุดยอดเลยเอาละครับโอ้อร่อยมากเลยครับก็วันนี้นะครับแนะนำนะครับว่าให้มาลองทานดูนะครับร้านนี้เขาเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา 10 โมงถึง 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับส่วนรับเบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นให้เลยนะครับก็แนะนำนะครับว่ามากินแซ่บๆให้ทุกคน ได้มาลองดูนะครับผมบอกเลยร้านนี้โคตรได้เลยการันตีเลยลาบเป็ดอร่อยมากอับเป็ดโคตรเด็ด
อร่อยจริง
ห้ามพลาดเลยจริงๆอร่อยครับมาครับไทยและต่างประเทศนะกินข้าวแซ่บๆกันครับ โอ้ดูครับ สุดยอดเลยผู้ชายคนนี้ครับ
จำเลือด
แซ่บแพงก็ โอ้
เลือดแม่ง นะ อืม
ขวดแล้วขวดอีกครับน้ำซุปก็ได้
กัน อร่อย
นี่ครับทั้งหมดกินแหลกลานขนาดนี้นะครับ390 บาทนะครับนี่ดูราคานะครับมี6มี90 80ด้วยนะครับ ถูกเลยนะ ร้านเปิดทุกวันเลยใช่ไหมพี่
จ้า
เบอร์โทรก็ตามนี้เลยใช่ไหม
เบอร์นี้เลยค่ะ
ให้เขาโทรสอบถามกันมาเนาะ
จ้า ขอบคุณนะคะ
ก็ฝากไว้ด้วยครับร้านดีๆแบบนี้ครับกล้าการันตีว่าอร่อยโคตรได้จริงๆลาบเป็ดอำเภอเพ็ญนะครับแนะนำมาลองทานกันดูครับอย่าลืมส่งดาวให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของ M Barber นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพวกเราไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
โคตรได้